ชุดชุด โอ้ my god
สวัสดีครับก่อนเร็ว
บอกว่าจะ ทำ
น้องติวเตอร์ทำอะไรอ่ะ
ทำ
ทำอะไรลูก
เออเล่นบล็อกอยู่
เล่นบล็อกอยู่
ใช่บล็อกเยอะมากเลยอ่ะ ห้องที่
บล็อกตัวใหญ่ไหม
บล็อกตัวใหญ่บล็อกเล็กใหญ่ บล็อกไม่ใหญ่บล็อกเล็กอ่ะ
บล็อกเล็ก
ใช่มัน
กำลังทำอะไรให้หม่าม่าลูก
กำลังต่อเค้กวันเกิดมาม่าติวเตอร์ครับ
เก่งครับไหนลองทำให้ดูสิ
เนี่ย
อ่ะต่อไปเลยลูก หม่าม่าอยากกินเค้กแล้วอ่ะต่อไปเลย
โอเคมีไฟด้วยนะ
ได้ครับ
แล้วเป่า เหนื่อย ต่อเค้กก็เหนื่อย ต่อเค้กก็ได้ อืมอืม อืม
มีสีอะไรบ้างลูก
เออ
มีสีอะไรบ้าง
มีสีชมพูเขียว ด้วย
ครับชมพูเขียว
แล้วฝานี้
สีฟ้า
อันนี้
สีอะไรอ่ะ
สีเขียว
สีเขียว
มัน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 ใส่สีเขียว ต่อสีเขียว กบกบกบ น้ำไม่เข้ากากระตุกตูดตูดพายอันนั้นตูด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  กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำไม่เข้าจริงๆ กากระจุกจุกไม่มองเพราะในเขาไม่หอยปูปลา กาบกาบกาบมึงเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตก